กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ อ่า White Chord นะมา store ญี่ปุ่นแล้วนะ อ่านชื่อผิดขอไปนะ มา store ญี่ปุ่นแล้วครับวันแรกเลยนะครับผมก็ใครเคยเล่น store เกาหลีมาก่อนเนาะเคยเปิด store เกาหลีมาก่อนตอนนี้มาเปิด store ญี่ปุ่นก็อยากเล่น store ญี่ปุ่นก็จัดมาครับถือว่าเป็นเกมภาพสวยงานดีเนาะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะ store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะฮะไม่ว่าจะเกมอะไรแล้วแต่นะมังกรเหยียบไอเดนแล้วก็ยังรับเติมอยู่นะแล้วก็ฐานจิ๋วแล้วก็รายละเอียด Facebook ตามนี้เลยครับ Tower God นะแพ็คต่างๆนะครับผม เออนะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเนี่ย มาบางคนไม่เคยเล่น <coughs> store นอกนะฮะ ชื่ออะไรก็ได้ครับตั้งๆไปเถอะนะผม ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วก็เข้าเกมไปนะผม ก็จะเจอ cutscene สวยๆนะแล้วก็ฉากการต่อสู้ที่อลังการล้านแปดนะฮะ เสียงพากย์ญี่ปุ่นจัดเต็ม ถือเป็นเกมนอกงานดีนะฮะแต่คนไม่นิยมเล่น <laughs> เพราะเขาขี้เกียจแปลนะฮะแค่นั้นเองนะฮะ แต่ส่วนคนที่ชอบเล่น store นอกเป็นจิตใจอยู่แล้วแบบไม่สนใจ ว่า store นอก store ไทยภาษาไทยภาษาอะไรเนาะสามารถเล่นได้เลยนะครับผมผมบอกเลยว่าเกมนี้ดีมากนะ ภาพทุกอย่างสวยจัด งานดีสุดๆ เนี่ยถ้าได้ตัวพวกนี้โคตรเท่เลยเนี่ยไอตัวพวกเนี้ย <laughs> ตัวพวกเนี้ยขอให้มาคือนะ เนี่ยมันใช้การ์ดนะผม แล้วก็ใช้คอร์สการ์ดไปนะผม จะมีหัวการ์ดบนๆนะว่าต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้ใช้สองในการฮิวอันนี้ใช้แปดนะผม ดูดิ ถ้าได้พวกนี้มานะโอ้โห เล่นได้แบบยาวๆนะ เก่ง ดูมันใช้ skill คู่กันเป็นว่าเล่นเลยอะ ไอ้เยี่ยงโหดสวยสุดจัดเต็ม มีตุ๊กตาด้วย <laughs> อ้าวเราตายเหรอ อ้าว อะไรครับเนี่ย โดนอีหยังวะ แต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์เนาะ ความน่ารักของมันเนี่ย ฉากสวยแบบนี้เลยแต่ไม่รู้ store ญี่ปุ่นแจกอะไรนะ คิคุอาโนนินะฮะ เดี๋ยววันนี้มีเกม เอ็น เอฟ ที เปิดใหม่ด้วย เกมเก่าเลยมาเปิดเป็น เอ็น เอฟ ที นะฮะ Soul Seeker นะฮะ มาแต่ iOS อันแต่ว่า Android ยังไม่มา <laughs> เพิ่งเคยเห็นนี่แหละว่า iOS มาก่อนนะฮะ อ่านี่ก็ สู้ไปครับง่ายๆนี่ไอตัวเนี้ยผมอยากได้มากไอดาบซามูไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะแจกตัวดีๆมาหนึ่งตัว ตัวแบกเรา อันนี้เราใช้ฮิวกับแท้งไปก่อน น่ารักใช่ไหมสำหรับคนไม่เคยเล่นก็จะว้าวนะฮะ แต่ผมเล่นเกาหลีกันมาแล้ว เกมโคตรดีอ่ะจำการ์ดให้ได้พอนะฮะ เดี๋ยวก็มี auto ตรงนี้ก็ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องฮิวนะฮะ ใช้ท่าไม่ตายอย่างเดียวไม่ต้องฮิวเลย เอ้ยเกาหลีมันกดจองได้อันนี้จดจองไม่ได้ นี่ชนะง่ายๆนะ อ่ะกดข้ามในเรื่องไปครับผมเขาก็จะสอน เนี่ยเราก็ทำตามที่ เอ็น พี ซี เขาสอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชา ตัวแจกนะครับผม ใช้ได้นะตัวนี้ใช้ได้ยาวๆเลย เล่นไปสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเขาจะให้เราไปเปิดสิบใบนั่นแหละ ไม่รู้ว่า store ญี่ปุ่นแจกอะไรเนาะ คอยดูแล้วกัน จะมีอะไรให้เปล่า โคตรเท่ <laughs> แต่ละตัวแม่งโคตรสวยอะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปเกมใหม่ๆทุกวันเนาะ วันนี้มีหลายคลิปหลายเกมอยู่นะวันนี้ เดี๋ยวทยอยทำลงให้เรื่อยๆนะฮะ อ่าดูตัวใหม่นะเอารอบไปหกเลย นี่เอาใบนี้เลยนี่ไปเยี่ยงนะครับผม <laughs> รัวทีเดียวให้หายไปเลยเนาะ แรกๆมันง่ายครับหลังๆแทบจะยิงไม่ค่อยเข้าต้องอัพนู่นอัพนี่นะผม แรกๆเราก็เล่นตามเจมแนะนำไปก่อน ถือว่าเป็นเกมสวยงามน่าเล่นน่ารักมาก ห้ามพลาด ใครไม่เคยเล่นนะห้ามพลาดเลยนะฮะ นี่นี่ก็ เขาก็เอาตัวใหม่มาให้เราโชว์เนาะ อ่ะให้รู้เลยเหรอ ตัวแช่แข็งนะตัวนี้ก็ดีอยู่นะ ยิงไปเลยครับผม เสียเวลา นะ ไม่ได้ยากหรอกครับแรกๆง่าย หลังๆก็ต้องอัพ อัพเยอะอยู่ ก็ไม่ยากนะก็ไปได้ไกลมากเหมือนกันเนี่ย เอาละตัวเหมือนกันเจอกันด้วยนะบอส ยิงไปก่อนเลยครับดับแรกนะฮะหนึ่งดอก เอานี่ธรรมดาอีกหนึ่งดอก เอานี่อีกหนึ่งดอกตาย ก็ถ้ามันเล่นจนนั้นปุ๊บก็ไปรับของในซองจดหมายนะครับผม แล้วก็กดนู่นกดนี่รับทุกอย่าง แล้วไปเปิดกระชา เดี๋ยวนี้ใช้ถ้าไม่ตายทีเดียวเลย โชว์นะฮะ ถ้ามีภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเนี่ยโอ้โหแจ่มเลยนะฮะ ผมว่าคนเล่นตึมอะ ไกลแล้วแหละจากเกาหลีก็มาญี่ปุ่นแล้ว เดี๋ยวคงไปโกลบอลเลยครับดูทรง เกมเดี๋ยวนี้จะเปิดแต่ประเทศตัวเองอย่างเดียวไม่ได้หรอกเนาะ มันต้องเปิดเป็นแบบ ประเทศกลางอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษ คนเขาจะได้เติมได้ด้วยอะไรเงี้ย จะมาหมกอยู่ในแต่ประเทศตัวเอง <laughs> มันก็ไม่ไหวอ่ะ เออถ้าเป็นประเทศจีนว่าไปอย่างคนมันเติมเยอะนะฮะ บุคลากรเขาเติมเขาชอบเติมอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยอยากได้คู่เลยโอ้เท่จัดเนี่ย เอาละเจอบอสแล้วครับผม บอสไม่ยากหรอกครับ เป้งเดี๋ยวเดี๋ยวก็หาย ไม่ต้องสนใจตัวอื่นครับรอไปก่อนตัวนี้ แสบตา เอานี่ก็ล่อไปต่อนะฮะ ไม่ต้องรอคอร์สเยอะนี่ก็ล่อไปต่อ ไม่ต้องรอว่ะมันเด้งเลือดคืนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาห้าไปก่อน แค่แท้งเราก็จะหมดหลอดแล้วเห็นไหม ห้าเสร็จเอาสามไปกิน ของเกาหลีมันกดจองการ์ดได้นะมันจะเอ่อตีตามเรียงคิวเลย อันนี้กดจองไม่ได้วะ หรือยังไม่ถึงนะผม ก็เลือกบัฟไปนะฮะ จบแล้วนะฮะแล้วก็รอเล่นเนื้อเรื่องนะครับผม นี่ เนี่ยตัวนี้ตัวดาบซามูไรมันอยากได้มาก อ่ะเลือกสอนยัง อ่า อ่ายัง <laughs> สอนอยู่อีก อ่ามันให้มาเปิดกระชาแล้วนี่ ใช่ไหมวะ ใช่ โอ้โหไม่มีอะไรเลย <laughs> โหมะม่วงตัวเดียว อันนี้จะเป็นกระชาเลือกจนกว่าจะพอใจหรือเปล่าจำไม่ได้ ใช่แน่ๆ ตัวนี้อย่าเอานะ ใช่ไหมวะ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่ง มันเป็นแท้ง เราต้องเลือก อันนี้อันอันอันนี้มั้งขวามือมั้งถ้าจะเลือกอันซ้ายเราต้องเลือกไอ้นั่นนะครับผม มังกรน้ำแข็งนะอันนี้ อ้าว ผมเลือกไปแล้วเหรอ จบแล้วนะฮะ <laughs> วีเนย มันต้องเลือกอันซ้ายนะฮะ เออต้องเลือกอันซ้ายหรืออันขวาตะกี้ผมเลือกอันขวามันเอาเลยว่ะ ต้องรีให้ได้นาชินีน้ำแข็งแล้วก็ค่อยเล่น ลืมไปเกาหลีกับญี่ปุ่นไม่เหมือนกัน เสือกไปตกลงอันขวาเวรกรรมเลย เออต้องเลือกอันซ้ายรีใหม่นะฮะหรือไม่ก็ถ้าไม่แน่ใจแปลภาษาเอานะ ผมไปติดเกาหลีเลยเลือกอันขวา ต้องรีให้ได้อ่าราชินีทะเลทรายอ่ะ กับตัวม่วง ก็ประมาณนี้ครับผม store เกาหลีก็ไม่เหมือน store ญี่ปุ่นนะ ก่อนเลือกก็แปลดีๆนะ ต้องรีให้ได้ตัวราชินีน้ำแข็งนะครับผมใช้ดีมากนะ ไปได้เรื่อยๆทุกที่ทุกทาง ที่เหลือก็แล้วแต่เราเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครไม่ชอบเกมนี้ก็รอเกมหน้าเดี๋ยวทำคลิปวันนี้มีหลายเกมอยู่นะฮะเจอใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเกม โอ Top Up ด้วยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง โอ Top Up นะฮะ เจอใหม่สวัสดีครับผม